สวัสดีครับมื้อนี้ ผมกะสิ พามาเบิงนะครับ ไถกบหน้าดินนะครับ อยู่หน้าโพครับ บรรยากาศนะครับ ไถกบหน้าดิน ครับผมบรรยากาศของที่หน้านะครับ ตอนนี้ถึงฤดูทำนาแล้วครับ เมื่อคืนนี้มีฝนตกลงมาครับ พอดี พ่อเพิ่นได้ให้ รถไถนาครับเพิ่นมาไถกบ ดินเพื่อจะเตรียมหว่านข้าว ในฤดูการทำนาปีนี้นะครับผม พามาชมบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ มีรถไถของสองคันครับ เพิ่นมาทำการไถกบหน้าดินซอยกันนะครับ ที่หน้าพื้นนี่ก็เป็นที่นาโพครับ จำนวนก็ประมาณ10ไร่ครับ10ไร่กว่าครับ ถามพอแล้วประมาณ10ไร่กว่าครับผมหน้าตรงนี้ครับ อันนี้ก็เขตแดนกับอันนี้ครับผมอยู่ที่จุด ระหว่างคลองน้ำครับของ เขตแดนนะครับ จะมองขึ้นไปด้านบนนะครับ ยาวขึ้นไปเลยครับ ถึงเห็นไหมครับพูนอยู่ข้างบนนะครับผม ยาวประมาณ10ไร่กว่าๆนะครับผม ที่หน้าพื้นนี้ ตอนนี้เพิ่นกำลังไถกบหนาดินให้นะครับ อีกประมาณสัก2-3มื้อกะอาจจะได้ลง หยอดเข่าหรือวานเข่านะครับ หน้าปีนี้เขาก็ใส่วิธีหน้าวานหรือหน้าหยอดนะครับผม